อืม เออ สี่ ห้า พวงมะนาว ตัวน้องเป็นสาวโอ้แม่แก้วสาลิกา คิดถึงพี่จึงได้มา โอ้ย ป้ากับบ่มีพี่น้องเขาเจ้าไล่ได้บึนๆป้าบ่เข้าฟัง พี่น้องม่อร่อง อยู่มองไหลผู้ด้วงมองไหล บ่เข้ามาเลยอ่ะ เฮ็ดปลาจักตัวเลย โอ้ของมาบัด เอ้ย งานเขาแล้ว ของนี่อันนี้ โอ้ โอ้ย โอ้เว้ย คือของนั่นนี้ โอ้ย นักตึงเลยพี่น้องเลย แล้วแล้วได้ ปลาบ่ถือม่องกับของ โอ้ ตาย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 นะ เอาคือเป็นอย่างนี้ โอ้ย แล้วเลยบาด โอ้ อย่างดีเลยเหรอวะเนาะ ปลาบ่ถือหม้อผัดของโอ้ย มีแต่แนวดิ โอ้โห กำลังหลุด โอ้ย เอา มีปลานะครับมีปลา ถืออยู่ นี่คืออยู่เฮ้ย โอ้ยมาเด้อควันเลย มาเยอะไหม ให้ได้นะข้าเจ้านี้ตัวเดียวก็เอาดอกเฮ้ย เข้ามองขาดอีกบาน จักหน่อยครับปัจจุบันกูใจเย็นอยู่แล้ว โอ้ยมันพันพี่น้องเอ้ยบาน อะไรเนาะ ส่งไลส่งไล โอ้มีทางออกอยู่สิ มอจิกาหลอดแล้วก็ดีเนาะ เข้ามาดีกว่าอยู่แต่ข้างนอกแล้วก่อนเนาะ ได้แต่ทีม งานอัน นั้นครับได้แต่ทีมงานไหลมอง เขาจะเอามือละ10 กว่าโล20 กว่าโล เอาแล้วไม่พอเลย กำลังเห็นเลยเนี่ย อ๋อ มาเด้อขวัญเอ่ย มองกับของ เลยถือป้ามีใครอยู่เลย ของแล้วบ่ถือป้าแล้วบ่จะคักเลย หย่อนมาเบิ่งซึ่งคือสิบ่มี เห็นตัวเนื้อง่ายเลย ตัวเดียวแหละขนาดนี้ ปานหมเขาฟัง สุด ตัวเดียวโคโล อ๋อ น้องมาน้องเขาอยู่ม.16คนพี่น้องเลย เป็นน้องเขาตัวหนึ่งครับ ก็เอาผู้ละ10แวะยามล้านหัวหน้าน้อยครับ <coughs> หาปลาเหยื่อว่าสิมีอยู่โอ้ยเปียกแต่เช้าแท้มื้อนี้ โอ้มีปลาบ่เนี่ย โอ้นี่นะครับพี่น้อง <laughs> ขอน้ำเพิ่นนะครับเพิ่นให้ยามตัวหนึ่ง ปลาเหยื่อปลาเหยื่อ ให้ล้าง <laughs> ขอบคุณหลายๆหัวหน้าน้อย ให้ล้างหนึ่งเลยครับ โอ้พี่ตำรวจปากเลยพี่น้องเลย โอ้เป็นไหเนาะเนี่ยเสียบเบ็ด ป้าเฮาไปยามมองแปดบัน ยาวๆพี่น้อง ขอปลาเหยื่อเนาะเพิ่นครับ เพิ่นว่าให้ลังหนึ่งเด้อเพิ่นว่า ลังหนึ่งก็โอเคอยู่ลูกพี่เอ้ย เรือนหอ สร้างรอการดา โอ้ ห่วงมักหนาว ก็น้องเป็นสาวโอ้ ได้ปานกา เรือนหอนั่งรอการดา ว่า ก็เอาเนี่ย ตั้งรอกันดา โอ้ ป้าไปตั้งโง่เขาไปหันได้สองตัวได้ <laughs> อ้าว มอง24ก็เจ้าได้สองตัวเด้อว่าหันนะ ข้าวย่ำเลย จะไปยักเดียวเลย เว้ยจะโตวะ อ้าว เขาบ่ได้บ่แถวเราล้อมต้องผูกปลามอง7มอง8อ่ะ บ่ โอ้ มาถือม่วงข่อยนะบ่ เออ โอ้ของขาดแล้ววะ แมน <laughs> เออ เห็นกำลังเฮ็ดปลาเปลี่ยนตัวหนึ่งพี่น้องเลย มองแปดกำลังเห็นแต้มหนึ่งครับ โอ้ ของแท้คือ ตัวเดียวกันเลย ว้าย ปลา ผู้พวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวโอ้ไม่แก้วสาลิกา โอ้ยกำลังเห็นปลาตัวเดียว
โอ้ยเบย
บ่ปลาปากปลาเปียนนี่แหละ
ปลายังล่ะเปลี่ยนน่ะ
ฮะ
เปลี่ยนน่ะเปลี่ยนเอาปลายังเปลี่ยนน่ะ
อยากเปลี่ยนเอาปลาเครื่องหมดแล้วมันหักบ่ได้ <laughs> สิอีสิอี
เปลี่ยนมันผสมกันเว้ยมันก็บ่ได้แล้ว
อยากเอาโล780ไปเปลี่ยนเอาโล200นะ <laughs> โอ้เราคือจะอ่านสูงแท้ปัจจุบันเนาะ เอ้ย เสือจะบ้องไล่เขาน่ะแปะเอ้ย เขาเอายังไงเลย บ่เขามาฟังเลย โอ้ย อันนี้ตะงงเดี๋ยวออกไปหามันนั่น เอ้ย มันบ่เซียนคือทีมงานเขาเจ้าไล่ประจำได้เนาะ เขาหูจักเบิดได้ เจ้าแถวเราล้อมเจ้ามาเจ้าบ่หูจักหยังได้ตะงงเลยเขาตัวเขาอันหมองคองกันแล้วหน่อยตองเนาะ มา โอ้สิ
เมื่อนั้นป้าบ้านถือเวทเท่าวัน4-5 โลเนี่ยนะเมื่อนั้น
โว้ว
ไล่มองตกเข้ามานะไปของกับเบ็ดใหญ่เฮา
โอ้
เออ
มันกอมองไว้บ่
โลดโอ้ยเน่าซ้ำกับมาเน่าเด้มา
มันกอมองไว้บ่ละแปะ
เออความมองไว้
เขาตะงงนี่บ่เราบ่จักเนาะ
ไอ้แดกเขาพังกระดอกกระเดียเว้ยแกเขามาพวก มองเป็นกลุ่มอยู่แล้วในมองในเบ็ดเฮา เออ
โอ้สอีเฮ้ย เห็นบ่ล่ะพี่ตัง
มาโทษเขาอีกแน่นี่
จกบ่ได้เลยเขาเจ้าวะ โอ้ย เป็นอะไรล่ะพี่ตัง โอ้ย มาบ้องไรดิ อ้าวหมู่บ้านคือได้อยู่ซะ ป้าปีนี้มันไปไหวมาไหวไอ้ทุกทีเลย โอ้ยขาด
แต่เก่าแล้วมันยาเข้าวะ
เออมันขี่รถไฟความเร็วได้เหมือนช่วง
เดี๋ยวนี้ ขี่รถไฟเลย
โอ้ของคักแต่อันนี้ ไป ของก็ถือปลาน้ำไข่เนี่ย ของแต่ของขาดซื่อๆ มาเลยนี่มาเลย สอีสอีสอีครับสอีพี่น้อง โอ้ย สุดบ่สุดโคโล อ้าว มักบาน ตอบกัดเบิด กลางมองให้ปลาเป่ากินนะแปะเอ้ย เป่ากัดเบิด บ้า กัดหอยมันกัดปลาเป่า โอ้ สุดพอดี อ๋อ อีครับอี โอ้ เสร็จสิ้นภารกิจครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ได้การอยู่ครับ มองไงก็เห็นปลาหมกบานครับ มองแปดก็โอเคครับมื้อนี้ พวก นี่ครับ ปลาชะอี มีแต่ตัวใหญ่ๆ ได้การอยู่ดีครับ ชะอีมองแปดครับพี่น้องเบิ่งข้างนั้นมีแต่บัก คักๆ เอา มันๆอีกมือหนึงครับพี่น้องฝากตอนกันแล้วกันครับทางมุกดาหารครับช่วงนี้ บรรยากาศ ฝนตกอยู่ครับฝนตกติดต่อกัน2 มื้อแต่ว่าครับพอดีซุ่มเย็นนะครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> เอามันๆครับ ปลาบักบ้านนี่ แถว3 โลอยู่พี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้3 โล 2ครับ เอา ไม่ไงขึ้นมาเนี่ยครับ มันบ่อยากเข้าฟังมาได้พี่น้องเลย นี่ชะอีครับ ปลาชะอีปลาแซ่บแห่งลุ่มแม่น้ำโขงเลยเนี่ย นี่ นะ มองแปดกับมันครับมองไงกับมันมันนี่ คักๆพี่น้องเลยฝากตอนกันแล้วกันครับ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลย ฝนตก ช่วงนี้ฝนตกสองมือเลี่ยงนะครับก็โอเคขึ้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ จะได้บ่ต่ำกับฝากตอนกันแล้วกันครับมันนี้บรรยากาศจะเศร้าทางมุกดาหารครับ กินอาอีสานบ้านเฮาครับพ่อแม่พี่น้องทางริมฝั่งโขงมุกดาหารนะครับ เอาคลิปนี้บ่ต่ำลาไปก่อนครับอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนล่ำล่ำรวยรวย จากใจทีมงานนาเวียงแกอินดี้มุกดาหารครับลาไปก่อนครับขอบคุณครับสำบายดี